พูดถึงราชบุรีก็ต้องนึกถึงโอ่งมังกรที่มีต้นกำเนิดมาจากจีน และที่นี่ยังมีพิพิธภัณฑ์โอ่งเก่าให้ได้ชมกันด้วยนะคะ ไปดูกันเลย
พี่แอมรู้ไหมคะว่าที่เนี่ยค่ะนอกจากจะมีพวกโอ่งเซรามิกหรือว่าของฝากที่ระลึกแล้ว เรายังมีพิพิธภัณฑ์โอ่งเก่าด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยไหมคะอยู่ด้านซ้ายมือเรานี่เอง ไปดูกันเลยค่ะนะ
เองค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณ
สุขชาติโคสวดีฮะ รัตนโกสินทร์เซรามิกสี่นะฮะจัดการและเจ้าของโรงงานรัตนโกสินทร์เซรามิกสี่
เนี่ยสร้างมานานหรือยังคะ
เอ่อนับหนึ่งเลยเริ่มก่อสร้างเนี่ยปลายปีสามเจ็ดนะฮะ
อ่าแล้วแบบเริ่มแรกความเป็นมาในการที่แบบเก็บรวบรวมโอ่งมาอีกทีนี่คือเริ่มยังไง
เอ่อความเป็นโอ่งแล้วก็ความเป็นความชอบส่วนตัวเนี่ยคือเราเนี่ยเกิดออกเกิดมาจากดินนะฮะอาชีพเราก็คือโอ่งมังกร เราก็มีความรักมีความผูกพันก็รวบรวมเอ่อ เลิกตั้งอายุต้นเนี่ยฮะสองสี่เจ็ดห้า สองพันห้าร้อย สองสี่เก้าหกแล้วก็โอ่งของจีนซึ่งอายุร้อยกว่าปีเนี่ยเราก็เริ่มจากโรงงานเกิดมาเนี่ยเราก็เริ่มสะสมมาเรื่อยจนถึงทุกวันนี้นะพิพิธภัณฑ์ของเราก็ตามที่เปิดทุกวันในเวลาราชการนะฮะไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะสำหรับผู้ที่เข้าชม
เริ่ม
เราจะพาชมไปเลย
ได้ค่ะ
นะ นะฮะคุณจิวเหม็นแซ่อึ้งเนี่ยถามว่าท่านเนี่ยมีความสำคัญอะไรกับเราหรือคนราชบุรีคนเนี้ยมีความสำคัญกับราชบุรีมากก็ท่านก็เป็นมีเป็นคนแล้วก็เริ่ม แล้วก็ผลิตเป็นคนเรียกว่ายุคต้นของราชบุรีนะฮะ สองสี่เจ็ดห้าเนี่ยโอ่งขาดตลาดสงครามโลกครั้งที่สอง เดิมเนี่ยโอ่งทุกใบเนี่ยที่เราโชว์ไว้มาจากเมืองจีนเนี่ย ทุกใบต้องมาจากเมืองจีน ไม่ได้ผลิตในเมืองไทย สองสี่เจ็ดห้าเนี่ยเกิดสงครามโลกจีนปิดประเทศโอ่งขาดตลาดนะฮะคุณจีเหม็งเนี่ยท่านก็เล็งเห็นแล้วก็กลุ่มเพื่อนของท่านเนี่ย เล็งเห็นว่าราชบุรีเนี่ย มันน่าจะผลิตโอ่งได้อันเรียกว่าเหมือนกับอัจฉริยะเรียกว่าเป็นครูนะฮะเป็นบรรพบุรุษเป็นผู้ก่อตั้งโอ่ง ยุคแรกยุคต้นนะฮะท่านก็เล็งเห็นและท่านก็มาผลิตนะฮะ จนประสบความสำเร็จเรียกว่าเมืองโอ่งมังกรทุกวันนี้ก็เพราะท่านกับกลุ่มเพื่อนของท่านนะฮะแต่ท่านเนี่ยอาจจะอยู่ที่เมืองจีนท่านเป็นคนจีน นะฮะท่านอาจจะผลิตโอ่งอยู่แล้วท่านอาจจะเป็นวงการนี้มาอยู่แล้วนะฮะเชิญนะฮะอันนี้ เป็นภาพของโอ่งยุคต้นที่เราสะสมไว้สองสี่เจ็ดห้าใบจะเล็ก จุน้ำได้ประมาณสี่ปี ยุคที่สองเนี่ยจะใหญ่ขึ้นอยู่ด้านนู้นนะฮะ สองพันห้าร้อย นะฮะ แต่ลักษณะเดียวกัน นะฮะแต่ใหญ่ขึ้นนะฮะ
ต่างกันแค่ขนาดที่เพิ่มมากขึ้น
ครับถามว่าเพราะอะไรช่างยุคแรกเนี่ยอาจจะ เอ่อยังไม่ชินกับดินกับอะไรเนี่ยก็ผลิตได้ใบเล็กๆใบใหญ่ก็ผลิตยากขึ้นนะฮะในยุคที่สองแล้วก็ยุคติดลายมังกรอยู่ด้านนู้นนะเริ่ม สองสี่เก้าหกนี่ฮะ จะเริ่มมีลายขึ้นมาแล้วก็พัฒนาจนถึงโอ่งปัจจุบันนี้นะฮะต่อยอดกันไปเรื่อยๆนะฮะแล้วแต่แต่ละโรงงานทุกคนอาจจะมีความสามารถไม่เหมือนกันนะฮะมีช่างไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็พัฒนาต่างกันไปนะฮะแต่ถามว่า จุดเด่นของโรงงานของเราปากลวดลายมังกรมังกรต้องเป็นห้าเล็บลิ้นยาวนะฮะ ไอ้น้ำปลาน้ำปลาเต้าเจี้ยวเต้าหู้ยี้อะไรเงี้ยฮะ นี่เหล้าเนี่ยนะครับกาดดองฮะ หัวไชโป๊ได้รับเกียรติจากจังหวัดราชบุรีฮะเอ่อมาจัดงานพระเมรุมาตรจำลองที่วัดมหาธาตุราชบุรีเราก็เลยทำโอ่งซึ่งเป็นอนุสาวรีย์ของรัชกาลที่เก้าในงานแต่มันมากกว่านี้เราเก็บไว้บางส่วนเท่านั้นเพื่อเป็นอนุสาวรีย์ เอาของไปจัดที่วัดทีเพื่อเป็นในงานพระเมรุมาตรจำลองโดยที่เราเนี่ยไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะกับพิพิธภัณฑ์โอ่งเก่าที่มีต้นกำเนิดมาจากจีน คราวนี้เราจะพาไปดูโรงโอ่งรัตนโกสินทร์สี่พร้อมกับช็อปของฝากเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย